ทุกๆเช้านะคะ จิ๊บจะขาดไม่ได้เลยก็คือการทานคอลลาเจนนะคะ ก็จะมาชงให้เพื่อนๆดูว่าคอลลาเจนฟินเดเลสเนี่ยเป็นแบบไหน อ่า จิ๊บก็จะตักมาสองช้อนแบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป เออคอลลาเจนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบจิ๊บอินมากๆนะคะ จริงๆจิ๊บก็กินอาหารเสริมมาเยอะมาก แต่ว่าจิ๊บจบที่คอลลาเจนเพราะว่า เราดูที่เซลล์ของเรามากกว่า ถามว่าทำไมจิ๊บถึงอินกับคอลลาเจนมากๆ เพราะว่าตัวจิ๊บเองอายุก็จะ สี่สิบสอง นะคะ จากอดีตที่ทานอะไรมาเยอะแยะแพงๆ แล้วมันไม่ได้เห็นผลลัพธ์เท่ากับคอลลาเจนตัวนี้ คิดง่ายๆเลยนะคะ วิทยาศาสตร์การแพทย์มนุษย์เราเกิดจากโครโมโซมที่มาเกี่ยวกันระหว่างโครโมโซม X กับโครโมโซม Y โครโมโซมเหล่านี้เกิดจากโปรตีนนะคะ และก็บวกกับวิทยาศาสตร์การแพทย์อีกอันหนึ่งก็คือ มนุษย์เรามีน้ำและเลือดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห่อหุ้มร่างกายทั้งหมดเป็นโปรตีนหมดเลย รู้ไหมคะว่ามันยิ่งใหญ่และสำคัญขนาดไหนอ่ะ แล้วร่างกายเราอะค่ะ ทานโปรตีนเข้าไปมันจะถูกดูดซึมและย่อยสุดท้ายเลยก็คือเป็นกรดอะมิโน ร่างกายเราต้องการกรดอะมิโนทั้งหมด ยี่สิบ ตัว แต่ในคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ เขาใช้สูตรไบโอล็อก เขาสามารถที่จะสกัดกรดอะมิโนจากคอลลาเจนนะคะ ได้ถึง สิบเก้า ชนิด ถามว่ามันคุ้มไหม มันคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วกรดอะมิโนที่อยู่ในอาหารต่างๆเนี่ย มัน เอ้ย ขอโทษค่ะ โปรตีนที่มันอยู่ในอาหารต่างๆ โมเลกุลมันค่อนข้างใหญ่นะคะ ทานเข้าไปมันจะเหลือเป็นกรดอะมิโนที่สำคัญเนี่ย มันน้อยๆมากๆเลย โดยเฉพาะคอลลาเจน ซึ่งไม่สามารถที่จะดูดซึมได้เลยนะคะ ในอาหารชีวิตประจำวัน ฉะนั้นการทานคอลลาเจนที่มีกรดอะมิโนถึง สิบเก้า ชนิด มันจะทำให้เราฟื้นฟูร่างกายถึงระดับเซลล์ ลึกมากๆ ทำให้เราแบบอ่อนโยนสดใสกระดูกข้อเข่าอะไรประมาณนี้นะคะ มันดีขึ้นนะคะ ผิวพรรณเนี่ยมันก็จะชุ่มน้ำ เวลาผิวที่เราชุ่มน้ำอะค่ะ มันก็ทำให้เกิดฝ้ากระ ยากนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นเนี่ยยากด้วย อ่า ดีไหมล่ะ ทานราคาเท่านี้แล้วมันคุ้มขนาดเนี้ย ตื่นเช้ามาจิ๊บก็ต้องดื่มแล้ว ที่สำคัญนะคะ แบรนด์เรามันทานง่าย มันไม่คาวเลย เดี๋ยวจิ๊บทานให้ดูเลยนะคะ ไม่มีกลิ่นเลย ง่ายมากๆนะคะ อย่าลืมทานร่วมกับวิตามินซีนะ คือช่วงนี้วิตามินซีฟินเดเลสเราหมดกำลังออกตัวใหม่น่ะ เดี๋ยวรอกันสักครู่หนึ่งเนาะ